สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับมายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เราจะมาทำสูตรเลขวางหลักสิบ วางหลักสิบเทียบสองสูตรให้ชมนะ เทียบกันแล้วเหลือเลขสี่ตัวนะเอาไปประกอบกับหลักหน่วยอีกสี่ตัว ท่าน เอฟ ซี แฟนช่องถ้ามีเลขตัดดับสิบได้ดับหน่วยได้ก็มาดับลง เข้าคู่กันจบนะได้น้อยชุดนะครับผม อ่ะตามชมเลยนะ ไปไหนล่ะนะ อ่ะตามชมเลยนะครับผม ไม่เสียเวลาตอนเย็นๆนะ เดี๋ยววางหลักหน่วยสิบให้นะ ก็ไปเอากับกูรูท่านผู้อื่นนะครับผมวางหลักสิบหน่วยไปเลย คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยให้ชมนะฮะ ตามต่อเลยนะครับผม สูตรวางหลักสิบนะวางแบบไหนวางแบบไหนนะอ่ะ ผมใช้ปากกาสีดำเขียนนะเห็นไหม ถ้าไม่เห็นจะขยายให้อ่าพอเห็นหน่อยหนึ่งนะ อ่าเดินรหัสสามหกเก้านะครับตัวแรกเดินรหัสนะตั้งห้าสี่สี่เดินที่สี่นะ เขียนตัวเลขลงไปเลยนะ สี่เจ็ด ศูนย์สาม แล้วก็สี่แล้วก็เดินมาห้าตัวหนึ่งแล้วก็เรามาเขียนตรงนี้นะห้าแปด หนึ่งสี่ ได้เลขกี่ตัวครับว้าได้เยอะเหมือนกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้เจ็ดตัวนะช่างมัน เอาเรามา ช่องที่สองนะเราใช้ สามบวกสี่นะ สี่หลักหน่วยสามดูที่ว่าหลักสิบจะมีเจ็ดไหมนะ สามบวกสี่ก็เป็นเจ็ดนะฮะ เจ็ดแล้วก็เดินตัวเลขไปอีก เอา เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเอามาห้าตัวนะ เดี๋ยวจะไปชนกับตัวนี้นะ ตัวชนมันมีไหม เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งอ่าชนสี่ตัวหลักสิบนะ ชนสี่ตัวนะครับผมตัวไหนบ้างฮะ นี่เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งโอ้เลขเยอะๆก็เหลือน้อยๆนะฮะ เจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง อยู่ในหลักสิบนะครับผมหลักหน่วยแล้วก็ต้องหาใส่เองนะ อ่าชนสิบชนสิบ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งหลักหน่วยหาใส่เองตรงนี้ อ่ะเรามาตาม มาชมงวดที่สอง เก้าเจ็ดเก้าจะไปศูนย์หกสามไหมนะ เก้าเจ็ดเก้าก็เดินรหัสนะ เก้าสองห้าแปด เก้าเดินลงมาเป็นศูนย์ ศูนย์ก็ศูนย์สาม หกเก้านี่เดินรหัสอย่างนี้นะฮะ อ่าเรามาดูว่า เก้าเจ็ดเก้าบวกด้วยสามนะ จะได้เท่าไหร่ เป็นสองนะ สองก็เดินไปอีก สองสามสี่ห้าหก เอาห้าตัวนะ อ่าชนตัวไหนนะ ชนสิบ ชนสี่ตัวเหมือนเดิมไหม สองสามห้าหกนี่ตัวชนมานะสองสามห้าหกนะหลักสิบ อ่าก็ได้หลักสิบที่ สองสามห้าหกฮะ อ่าเอาหลักหน่วยมาใส่ตรงนี้นะ ปั๊บ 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 มันออกถูกไหมล่ะนะ เขียนให้ดูหน่อย นี่ออกเจ็ดเก้าเจ็ดออกตรงนี้นะ เก้าเจ็ดเก้าอ่าตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มออกที่หลักสิบหกนะฮะศูนย์หกสาม นะถูกของมันนะมันเก่ง ศูนย์มันเก่งนะ อ่าเรามาดูตัวนี้ ศูนย์หกสามนะ เดี๋ยวรหัสสามหกเก้าไปยังไงนะ สามหกเก้าสอง สามเดินลงมาเป็นสี่นะฮะ สี่เจ็ดศูนย์สาม อ่าเรามาดูว่า บวก สามจะได้เท่าไหร่นะ ศูนย์หกสาม บวกที่สาม สามบวกสามเป็นหก เท่ากับเอามาห้าตัวเลยนะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่หาชนสิบ หาตัวชนสิบทีนี้ จะชนตัวไหนนะ หกเจ็ดนี่มีนะแปดไม่มีเก้าศูนย์มีนะชนสี่ตัวจริงๆนะชนสิบหกเจ็ด หกเจ็ดเก้าศูนย์ สีน้ำเงินเขียนดีกว่านะฮะ นี่นะหกเจ็ดเก้าศูนย์นี่มันชนกันนะนี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ นะหลักหน่วยใส่เข้าไป ออกตัวไหน มีเก้าไหม มีก็เขียนให้ดูหน่อย <laughs> มีอยู่ตรงนี้นะครับเก้า เก้าห้านะออกสามเก้าห้า ปัง นะถูกของมันอ้าวสามงวดแล้วอ้าวงวดนี้มันจะมาไหม มาไม่มาเดี๋ยวรู้กันนะ สามเก้าห้าเดินรหัสจากห้านะ ห้าแปดหนึ่งสี่ ห้าเดินลงมาหกก็หกเก้าสองห้า สามเก้าห้าอ่าบวกสามลองดู จะไปตัว คาดหวังได้ไหม เก้าบวกห้าเป็นแปดครับผม เอาหน้าจอไม่ ไม่เห็นนะอ่า เก้าบวกห้าเป็นแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยเอามันซะห้าตัวนะ อ่า ตัวไหนชนกันนะแปดเก้ามานะเห็นไหมแปดเก้ามา ก็ศูนย์ไม่มีมีหนึ่งสองนะอ่ามาแปดเก้าหนึ่งสอง ชนสิบนะ สีน้ำเงินเขียนนะ แปดเก้าหนึ่งสอง อ่าหลักสิบถ้าวางตรงนี้แล้วก็ หาหลักหน่วยมาใส่นะ อ้าว จอไม่เห็นนะ ชนที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะนี่แปดเก้าหนึ่งสองเห็นไหมศูนย์ก็ขาดจัดปัดห้าหกไม่มีสี่ห้ามีอ้าว แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองถ้ามาหลักสิบนะจะมาหลักไหนนะ อ้าวใครชอบ ตัวไหนเม้นรัวๆมาเลยนะเลขงวดนี้มันวิ่งแปดซะด้วยนะ ถ้าวิ่งแปดมาติดหลักสิบก็มีนะ ถ้าแปดติดหลักหน่วยก็ต้อง แปดแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดถ้าแปดติดหลักสิบก็นี่แปดแปดศูนย์นะ แปดศูนย์แปดหกแปดสี่ไปทำนองนั้นนะฮะ อ่ะจนกว่าเราจะเอาหลักหน่วยมาใส่นะถึงจะพยากรณ์ได้ว่าจะมาตัวไหน อ่ะรอผลเท่านี้นะครับผม อำลาพาจากนะครับ เราได้หลักสิบมา เท่านี้นะฮะ หลักสิบชนให้แล้วนะครับผม ชนสิบให้แล้วที่สี่ตัว ชนสิบให้แล้ว ชนสิบให้แล้ว ชนสิบให้แล้วนะฮะแปดเก้าหนึ่งสองจะมาหลักสิบติดตัวไหนนะ เดี๋ยวเราจะเอาหลักหน่วยมาเทียบให้ดูนะครับผม แล้วก็จับกันนะ สี่สี่สิบหกได้สิบหกชุด เราจะดูว่ามันจะมาชุดไหนนะ อ่าหมดเวลาพอดีนะครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะ กับตัวเลขปักหลักสิบ ยาวๆกันไปเลย อ่ะไปแล้วไปแล้ว เอาไว้หยิบลอตเตอรี่กันนะเงินเต็มกระเป๋าก็แล้วกันไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับใครชอบตัวไหนนะแปดเก้าหนึ่งสองเม้นรัวๆมาเลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว